วัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับ มาพี่น้องมามื้อนี้ครับพามากินหอยพี่น้องเอ้ยเป็นหอยเดื่อหอยธรรมชาติหอยจักผู้เลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มาครบทีมเลยพี่น้องวันนี้
แม่น
บ้านเฮาเอิ้นหอยเดื่อเด้อค่ะพี่น้อง
บ้านพี่น้องเอิ้นหยัง
ทางอื่นอาจจะเอิ้นหอยเลื้อยเด้อพ่อดำ
หอยเลื้อยบ่
แม่นค่ะพี่น้อง
นี่ครับลักษณะเป็นตัวนั่นนี่พี่น้องดำๆ
ตัวอ้วนๆยัง
โอ้ยังอุ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ย
ชาว
อุ่นอยู่
ต้มมาใหม่ๆ
ดำก็ลองจับเองนะ
จิ้มให้พี่น้องเบิ่งก่อน
มันฮ้อนได้ระเบ้อไป
บ่ได้ห้องมา
นี
จิ้มเลยแกมน้ำ
่
อุ้ง
จิ้มซีฟู้ดครับมื้อนี้
เช็ดเช็ดเช็ด
พี่น้องบางคนก็เอาไปจี้ครับเอาไปจี้เพื่อ
เอามันจะออกมาเบิดพวงบ่พ่อดำ
เพื่อมันสิหอม แม่นกเฮ็ดเป็นก็ออกมาเบิดพวงเฮ็ดบ่เป็นก็บ่
เห็นได้มันจะออกมาบ่เฮ้ย อึช
บ่ดำมันเคาะอันแดงๆมันเลย
มันจะออกค่ะอู้อู้อู้พี่น้องพี่น้อง
อืม
น้ำห่อเนี่ย
อู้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 
ออกมาแล้วพี่
พ่อดำ
ตัวใหญ่ๆให้ตัวตัวระเบิดเจ้าหยัง
ให้ อันแดงๆมัน
ระเบิดไปอันแดงๆนี่เนาะ
เบิดพวงเลยมันกินได้เบิดโตเลยบ่
ชิมเบิ่งมันสิหอมคือหากไหมนี่แม่น
ชิมเบิ่งตัวนี้ก่อน
แล้วมาจีแ
แม่น
อืม
ซ่บๆ
อันนี้มันกระแสบเลยพ่อดำ
ใช่ก็ลองชิมแหน่
แม่น
อัน
มันสิหอมมันสิหอม
กดมันนะ จิ้มเลยพี่น้องจิ้มเลย
อืมนี่นะ
อ่าระเบิดก่อนระเบิดอืยากกินตัวเดียวอันเดียวครับ
อ ม
ได้กินแล้วพัดติดใจพี่น้องเอ้ย
พ่อดำคือบ่จิ้มเบิดก็ค่ะ
บ่ระเบิดอยากกินอันนี้พี่น้องเอ้ย
จิ้มนั่นนี่เลยได้ก็ค่ะหมูจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแสบแห้ง
ระเบิดก็น่าจะเป็นตัวแล้วเนาะ
อืม
ไอ้หมูหาไฮเวย์ระเบิดนี่
อืม
นี่ดิ
อืมแสบแล้วพ่อดำ
เห็นแล้ว ทั้งแซ่บบ่ให้เว้าแล้ว
ไหน
ระเบิดอยากครับ
นี่อันแดงๆ
อืม
ระเบิดมักมา จิ้มแจ่วซีฟู้ดพี่น้อง
แม่นกจะเอาหัวมันให้พ่อดำ
ตัวใหญ่หัวใหญ่
แม่นกจะกินกุดมันโอเคป่ะ
อืม
อ่ะพ่อดำเอาตัวนี้ด้วย เพราะว่ามันกัดบ่ได้นะพี่น้อง
อื
อืม
ม
เพราะมันกัดบ่ได้
อร่อย
ออกขมสักหน่อย
จิ้มจิ้ม จิ้มอีกแล้วพี่น้อง
เป็นข้อดากมันแหละ
อ่ะแม่เนาะกดมันแสบนะเบอร์ <laughs> รุดมือ
อืม
หอยเดื่อหรือหอยเลื้อยนะคะพี่น้อง
ใส่เยอะโตครับ อืม
ฟังแล้วนะสิเอิด
นี่นี่นี่
จิ้มแจ่วซีฟู้ดอย่างดี
หอยเลื่อย
โอ้ออกมาเบิดพวงเลย
อุ้ยอุ้ย
นี่ห้าวกดมันมาเบอ
เอากดมาเลยเอา
อ้าวพอดำเอาหัวไปเลย
อุ้ยอุ้ยอันแดงแดงมาแล้วแดงแดง
เอาเบอร์เอาเบอร์หัวเลย
แดงมาแล้ว
แม่จะเอาใส่มัน
อู้ อู้พอดำเห็นแดง่ยาวแฮง
นี แบบแซ่บมาก อืม
เอาเลยแซ่บ
นี่เอาพอดำให้
มันคือสิ่งอย่างไร
เห็นเขาแสบ
<laughs> ของแซ่บระเบิด
รอบนี้กัดบ่ได้เลยพี่น้องกำลังไปดึงฟันมา
อืม
อืม มันยังกัด
อืม
เยอะ
ลองชิม
อืม
เราอยากลองคือมัน
อยากลองกูเป็นนกติดใจอีก
อืม ค่ะค่ะ เป็นนกสายจิ้มพี่น้อง
อืมตัวใหญ่แห้งเลยเบิ่งพี่น้อง
อืมออกมาเลย
เอาสนใจก็สามารถทักทายกันเข้ามาครับตอนนี้กำลังมี
โอ้ พ่อดำ โอ้โห โอ้
อุ้ยเฮ้ยลายแห้ง
อุ้ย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 เดี๋ยวจิ้มไหมจิ้มไหม รุดรุดรุด
ไข่พร้อม
เอาขอนะ
เบอร์เอาตัวใดอู้ยุงกัดยุงกัด
เอานี้ มันคือมานี่มา
เอาเบอร์เอา
แล้วอืมไป
เอาเบอร์เอาเลย ได้แม่จิ้มไหม
อืม
พี่น้องครับว่าขมแห้งบ่
แรม เอาว่ามันออกกันนะ
อืม มันไม่ได้คมแบบนั้นนะพี่น้อง
ก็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 แซวนี้
มันคมแบบนัวๆแล้วค่ะพี่น้อง
หืม
จิ้มไหมคะพี่น้องจิ้มไหมอู้หู
ผมพอดีแซ่บ
อืม
อืม
ลองชิม
งูแบบมีควันออกมานะพอดำ
นี่แม่นกระเบิดมากอันนี้ <laughs> พี่น้องเคยกินบ่ครับเนี่ยพี่นกลองซีเบิ่งดู
อะไรยัง
ซีเบิ่ง
อื
มันสิแซ่บ
ม
อีหยัง
ระเบิดติดใจแห้ง
เขาเอื่นอะไรยัง
บ่เอาเอา
ตัวเดียวอันเดียว
ห้ำ
ที่เมือง
ห้ำ ห้ำไหนนะห้ำห้ำหอย
ที่เบิ่ง
แต่ว่ามันก็แซ่บ
อืมแซ่บเบอร์
ไปดำเอาอีก
หืม
อืม
ยุ่งต่อแม่นก
แม่นยุ่งมากๆนะพี่น้อง
นี่เอานี่นี่นี่น้ำมัน
เอาพอดำเอาหัวมัน
เอา
นกจะเอาใส่มัน เพราะว่ามันหยำบ่ขาดด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่าไปเฮ็ดฟันมา
ตัวใส่มันกับมันเนาะ
ขายมันแซ่บ
เป็นทางกินอันห้าม
แซ่บแห้งหมดเลย
อืม
เฮ้ย
อืมครับ
ตัวเดียวสองอัน
อืมยุ่งคือหมักคำ อืม
หืมแกงคือคำ
เบิ่งพี่น้อง ออกมาอีกแล้ว อืมแผนกจิ้ม
อืม
อู้
อุ้ยยังอ่ะ
ออกมาอีกแล้วเบ้อ
ยังมาออกมา
ใส่แก้วซีฟู้ดอย่างดีพี่น้อง
เอาเบ้อเอา เอาออกนี่เอาลองเอากดมันเบิ่งในหมอนี่แซ่บเออ
อืม แซ่บ
บอกินแล้ว
สนใจสั่งก็มาได้พี่น้องเด้อรอบนี้
เอาลองซิเบิ่งหมอนี่
อืมบอก
โนเอาลอง เฮ้ยเป็นไง
จะ
นี่บอกอยู่ว่ามันแซ่บเอาหัวมันให้พอดำ อืม
<laughs>
ระเบิดกับติดใจ
กินของแซ่บไป
อู้
อืม
ออกมาเป็นตอนเลย ออกมาเป็นยวงเลยพี่น้อง
อืม นัว
นัวแห้ง พอดำเอาหัวเด้อมันจะเอาใส่
อืม
อืม
แซ่บ
เนี่ย <laughs> ระเบิดอะไรอีกแล้ว นี่
อืมอันใหญ่ประดำเอาแล้วบ่
ใหญ่แห้ง
เออเบอร์เลย
แซ่บได้แหละพอดำ
อย่างดีเด้
เอาไปมาหัวเอง
บีหอยนี่
หืม
นี่มีตัวนี้มัน
มันเข้ากันแล้วก็
มันขนาดน้อยยามนี่เนาะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากัน
ถ้าเป็นผู้จังคนเพิ่นก็เอาไปจี้แม่นก
ตัวอ้วนแห้งได้พี่น้อง
อืม ไขมันเต็มปากเลย
แผนกจิ้ม
อืม อื้อหือ
นี่พอดำเบิดลองเบิดโตตัวอะ พอดำไว้อะเบิดโต
อืม
อุ้ยยุ่ง
ทากันทากัน
อืมเหลือบทหลาย
อยากกินหัวแห้งๆเด้ แต่หากกินบ่ได้มันหยำบ่ขาดพี่น้องอุ๊
แต่มันก็แซ่บนะหัวมันอืมจุ่มแล้ว
อืม
ไป อืมเอา เอา
เบอร์เอาหมองได้หมองนี่บ่
ของแสบกันล่ะมองแสบกันล่ะ
เบอร์ลองหมองนี่คือแม่บ่
เอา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  อันนุ่ม
อืม
นี่เอาอีกจิ้ม
ๆพระดำหมดนี่มันสิคมบ่
จิ้มอีกจิ้มอีก
บ่ขม นัว
มันตัวใหญ่แล้วมันอ้วนมันละออกมาแบบเบิดยวงเลยเหรอ
มันเต็มน้ำ
อืมอ้วนเลย
อันนี้มันเบิดเลย
อยากกินเนี่ย
เพราะว่า ยามฝน
มันบ่อ้วนบ่พอดำ
อืม
ยามคนมันกินหลากใหม่
ใหม่ๆล้นหลาย
เพิ่นน่าจะกินใบใหม่นะเพราะว่าอันนี้นะอ่ะพอดำเบิดห่วงเบิดห่วงบ่
อืม
บ่
พอดำบ่มักใส่มันพี่น้องมันบ่มักใส่มัน
กัน
คอเด็ดไข่ นี่เอาของพอดำ
เอาใส่คือเมนูด้วยกัน
ลองบ่เบอร์เฮา
ผู้เฒ่าเพิ่นกินข้าวแซ่บ
ดอก
เพื่อเฒ่าเพิ่นมักกินใส่บ่พอดำลองเบิ่งลองเบิ่ง
อืม
มัน
แสดงว่าเฮาเฒ่า
อืม
อืม
ผู้เฒ่า
มันสิออกคมนิดนึง
อืมคำเหรอ
อืม
อุ้ยยังไม่กินยังไง
อืม
เอาหัวมันสิเอาเอามึง
เอาหัวมันเบิ่งระเบิดน่ะ
หัวบ่ใหญ่เอา
อืม เคยกินแล้ว
ที่จริงนะแม่นกว่าหัวมันน่ะแซ่บนะพี่น้องโอ้โหพอดำตัวนี้แฮงคัก
เคยกินแล้ว
หัวใหญ่ๆเลยเนาะมื้อนี้
โอ้โห บิ๊กๆเลยอะแม่นกไปเลือกมาเองเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้
เมนูกันเอาตัวกลาง
ยอด
มะพร้าวแป๊บนึงเอาให้ กินเบิดคำนะแต่หากมันหยำบ่ขาดพี่น้อง
มัน
นั่น
มันหยาบ
แม่นกน่ะหยำบ่ขาด
มันหยาบ
ตัวนี้เนาะเบอร์เฮา
บ่ถึงกับว่าหยาบครับ
เอาเอาเอากันเอามางี้
มันจะออกกรุบ
มองนี่เนาะ
อุ้ยดำกันดิเอา
ๆอืมมืดแล้วไม่ออก
บ่มืด
อุ้ยปรับเสียงใหม่ก็ได้
เอาเบอร์ อ่านี่ครับพ่อดำ
อู้ อุดอุ่นเลย
อืม
บัฟฟิน
นี่เดี๋ยวจิ้มอีกอู้ตัวนี้แบบใหญ่คือกันอ่ะ
อืม
หัวมันเต็มเลย
แผนกจิ้มแบบสะใจแฮงโอ้โห
อ
อืมื
มแซ่บ
มาครบทีมมันก็สิม่วนๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง
มันชีอย่างมือ
อืมเบอร์จะมองใด
เอามากลางคือเก่า
อ่า
อืมเอามากลางอะไร อ่านตรงนี้เหรอ
อืม
อืม
จิ้มอีก โอ้โห
ใส่อย่างเดียวพอดำ
มันอ้วนเนาะพอดำมันแล้วแบบออกมาแบบเป็นยวงเลยน่ะ
แม่น
โอ้ไปนกเอาน้ำบอดี
อืม
เอาเลยเบอร์เลย
เห็นป่ะ แจ้งมาสิ
นี่ เป็นหยัง
ไปเอิ้นเอาแสง
เอิญเอาแสงบอกพอดำเอิญเอาแสงมามากินอู้อยาก
อืม
เอ้า
กินนะ อยากกินแห้ง
เนี่ย
ยำบ่ได้ก็ต้องกินนะพี่น้องอยากกินแห้ง อืม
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 กรุบ กรุบกรอบครับ
อืม
เป็นไง
ใช่ก็หมักแตงหน่อยหวานๆ
อืมเอาเลย
ยัง
หมักแตงอยากกินหมักแตงก็ได้
เล็ก
กินเลย
กินน้ำเนี้ย
หูหน่วยนี่เบิ้งจิจิ้มให้พี่น้องเบิ้ง ยับเข้าใกล้
อืม
ๆชิบ
ความใหญ่มาโซครับหอยใหญ่ครับมื้อนี้
หอยใหญ่นะพี่น้องนี่จะออกมาบ่
<laughs> บัว แน่นแฮง
บ่ออกบ่ออก
หน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่แฮง
มันแข็ง
อุ้ยทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องอุ้ย
อื มมึงกว่าพุ่นอ่ะ ป๊อด
ป๊อดจิโทพี่น้องอีพออีเมหอย
เอาบ้านพี่เมืองน้องเฮาเอิ้นว่าหอยหยังครับฝากพี่น้องนำเด้อครับเด้อใต้คอมเมนต์มาหาพ่อดำแน่อยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เพิ่นเอิ้นบ่คือกัน
ใหญ่แห้ง เอาพอดำ
ทางบ้านพ่อดำเอิ้นหอยเรือ
เอาพอดำเอากินให้พี่น้องมึงในหัวใหญ่ๆเนี่ยอยากกินท้องมันน่ะลองมึงดูมองนี่เด้อ
อืม
กินหมดเตา
แม่นกนะเอาแบบสุดเด้อพี่น้องระเบ้อเอาทางกลางเดี๋ยวเดี๋ยวเด็ดก่อนเด็ดก่อน
<laughs> พ่อดำมาหัว
พอดำเอาหัวระเบ้อทางกลางเด้อเนี่ยอ่ะระเบ้อทางกลางโอเคอ่ะแบ่งกันอันนี้ของพอดำอันนี้ของระเบ้ออ่ะ
อืม
นี่มังนี่แสบแห้ง
ใส่กับอัน น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันครับ
ตัวนี้บ่แม่นกดึงออกมาทีเลย่
นี ลองครับแบบน้ำจิ้มย้อยซะๆเลย
เออเอ้ย สามคนเฮาแบ่งกันลงตัวคนหนึ่งถั่วคนหนึ่งท้าย
อุ๊ยนี่
อืม
อือ
น้ำจิ้ม
ครับ
หือ อือหือ
<laughs>
อีกหัวหนึ่งนะ
ว่าไม่อิ่มเนาะ ไม่ต้องแซวบ่
อืมอีกหัวหนึ่งจิ้มให้พี่น้องเบิ่งก็ได้
อืม
ยอดพี่น้อง หอยเดื่อเด้อค่ะพี่น้องบ้านแม่นกเอิ้นนะ มือกับเพื่อนเปื้อนอ่ะพอดำบอก
เอา แซ่บๆฝากพี่ต้นน้องครับมื้อนี้มันสิคำพี่น้องเอ้ยเอ้า บ้านพี่เมืองน้องเขาเอิ้นว่าหอยหยังครับทักทายใต้คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ หรือว่าพี่น้องท่านใดสนใจครับอยากได้ช่วงนี้ผมกำลังมีเลย
ใหญ่ๆอ้วนๆเลยค่ะพี่น้องช่วงนี้หลายค่ะพี่น้อง
แม่น ผมกำลังพี่เอา หากตอนพี่น้องเฮาเพียงสำนี้แหละครับขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์บ่ซี
แซ่บแห้ง
สั่งซื้อสินค้าซอยก็มีหลายอย่างหลายแนวครับ
ตอนนี้มีเห็ดละโงกเห็ดเพาะเห็ดปวกแล้วก็ อีหยังเนาะเอิ้นพอดำเห็ดเพาะเห็ดปวกแล้วก็ เห็ดผึ่งขมเด้อค่ะพี่น้องอึ่งไข่ไข่ลูกเป็ด
แม่น
แล้วก็นางตอลูกตอแคบหมูนำค่ะพี่น้องตอนนี้แคบหมูแบบกรุบกรอบแบบ
มีฮอต มี มีฮอตจิโร่
ที่รอก็มีค่ะพี่น้อง
ตามฤดูกาลนะพี่น้องนะพี่น้องอยากกินยังครับสามารถ
ค่ะ ถ้าพี่น้องอยากได้อาหารป่าตามฤดูกาลก็สามารถทักเพจเข้ามาถามได้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
ใต้คอมเมนต์เข้ามา เอาสำหรับวันนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำลำเรื่อยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ